ได้เห็นการจัดอันดับการศึกษาของไทยเทียบกับภูมิภาคเทียบกับระดับโลกดูแล้วน่าตกใจไปแล้วนะคะวันนี้จะมีอีกหนึ่งตัวเลขที่อาจจะน่าตกใจมากขึ้นไปอีกค่ะเรื่องของความสามารถในการแข่งขันตามรายงานของ World Economic Forum วันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลค่ะมีอะไรมาช็อกคนไทยอีกคะอาจารย์คะ
คือ คือสัปดาห์นี้ผมก็เอาเอกสารห้าร้อยหน้านี้มาคุยอีกนะครับ
ค่ะ
หวังว่ารัฐมนตรีจะอ่านนะครับขอดูภาพรวมก่อนนะครับก็คือว่ารายงานขีดความสามารถในการแข่งขันโดย
ค่ะ
World Economic Forum ประจำปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ที่เพิ่งออกมาได้สองสัปดาห์นะครับฉบับล่าสุดเนี่ย
ฉบับล่าสุดเนี่ยนะคะ ค่ะ
ได้ได้ระบุว่า เศรษฐกิจบนโลกมนุษย์เนี่ยแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่กำลังเพิ่งเติบโตเพิ่ง ทำมาหากินกันนะฮะก็คือว่ามีอะไรก็ผลิตไปเนี่ย ถ้าพูดถึงกลุ่มนี้มีสามสิบแปดประเทศใน Asean เนี่ยมีเขมรมีลาวพม่ามีเวียดนามนะครับแล้วก็พวกที่อยู่ในกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเข้าสู่กลุ่มสองนะก็มีบรูไนกับฟิลิปปินส์กลุ่มสองเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีสามสิบเอ็ดประเทศมีอินโดนีเซียกับไทยใน Asean เป็นสองประเทศอยู่ในกลุ่มนี้หมายความว่าเป็นกลุ่มที่จะ ทำการผลิตทางด้านเศรษฐกิจด้วยประสิทธิภาพในการทำงาน กลุ่มนี้
หมายถึงมีทรัพยากรธรรมชาติที่พร้อมระดับหนึ่งใช่ไหมคะ
มี คือไม่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรนะครับผลิตให้มันลดต้นทุนต่ำ
ค่ะ
ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ขายให้มันเก่งนะครับ มาเลเซียเนี่ยกำลังออกจากกลุ่มที่สองคือเคยอยู่กับไทยนะครับเข้าสู่กลุ่มที่สามระดับที่สามของโลกคือกลุ่มที่ใช้มันสมองคิดสร้างเศรษฐกิจ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า innovation คิดอย่างเดียวแล้วก็ได้ตังค์
ค่ะ
ออกแบบดีไซน์สร้างสรรค์ทำซอฟต์แวร์ไม่ต้องหลอมเหล็ก <laughs> ทำรถยนต์นะครับ
ไม่ใช้แรงงาน
คือไม่ต้องบรรจุหีบห่อนะครับ
ค่ะ
คือคิดหีบห่อที่สวยๆนะครับก็คือเป็นกลุ่ม innovation กลุ่มนี้ มีประเทศสิงคโปร์ประเทศเดียวใน Asean ที่อยู่หนึ่งในสามสิบเจ็ดของของโลกไปดูภาพรวมของขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยเอาตัวแปรทุกอย่างเลยนะครับมารวมกัน
ค่ะ
สิบกว่าตัวแปรเนี่ยไทยอยู่อันดับที่สามสิบเจ็ดของโลกแล้วก็เป็นที่สี่ของ Asean
ค่ะ
สิงคโปร์เป็นที่สองของโลกในแง่ขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับแล้วก็มาเลเซียบรูไนไทยแลนด์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามลาวเขมรพม่าตามมา ขนาดของความมั่งคั่งหรือหรือว่าขนาดเศรษฐกิจไทยเป็นที่สองของ Asean ไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีนะครับแปลว่าประเทศใหญ่ ใน Asean คนเยอะผลิตได้มากมีเงินเข้าประเทศเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องเฉลี่ยเป็นรายได้ก็ถือว่าต่ำนะครับอินโดนีเซียเป็นที่หนึ่งของ Asean เพราะใหญ่กว่าเพื่อนไทยเป็นที่สองมาเลเซียที่สามสิงคโปร์ที่สี่ ตรงนี้คุณณัฐาข้อสังเกตก็คือว่า สิงคโปร์เป็นที่สามสิบหกของโลกในแง่ของขนาดของเงินทองที่ได้ในแต่ละปีคือขนาดเศรษฐกิจหรือ
ค่ะ
จี ดี พี Gross Domestic Product สามสิบหกของโลกสี่ของ Asean ไทยเนี่ยสามสิบสองของโลกสองของ Asean คุณจะเห็นว่าสิงคโปร์มีประชากรน้อยกว่าไทยสิบห้าเท่า
ค่ะ
ทำเงินในแต่ละปีเนี่ยเกือบเท่าประเทศไทยแล้ว ซึ่งมีคนมากกว่าสิบห้าเท่าแปลว่า
คนมีประสิทธิภาพสูง
คนไทยหนึ่งสิงคโปร์หนึ่งคน ขยันทำงานเท่ากับคนไทยสิบห้าคน
โห ประสิทธิภาพสูงมากนะคะ
อันนี้สัปดาห์นี้ก็ขอให้ร้องไห้กันต่อไปนะครับด้อยกว่าเขาสิบห้าเท่า
วัดจากพลังมันสมองใช่ไหมคะไม่ใช่แรงงาน
มันสมองวิธีคิดความขยัน การทำมาหากินแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รายได้ประชาชาตินะฮะรายได้ประชาชาติประเทศไทยเป็นที่แปดสิบสองของโลกเกือบล่างๆนะครับรายได้น้อย ที่จริงประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้มีรายได้ปานกลางขั้นสูงนะฮะแต่ก็คือรายได้ไม่มากนะฮะปีหนึ่งก็ประมาณเอ่อ เอาเป็นเดือนแล้วกัน หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทต่อเดือนนะครับ สิงคโปร์มากกว่าไทยสิบเท่า สิงคโปร์เป็นที่สิบของโลกเป็นที่หนึ่งของ Asean นะครับบรูไนมาเลเซียตามมาแล้วก็ประเทศไทยตามด้วยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามลาวเขมร พม่านี่ต่ำมากนะครับยังจนอยู่นะครับ ข้อต่อไปคุณณัฐาอันนี้ผมว่าท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีทุกคนในรัฐบาลชุดนี้นักการเมืองฝ่ายค้านท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์บรรหารใครก็ตามนะครับที่เป็นนักการเมืองดูข้อมูลนี้นะครับจะพบว่าความเชื่อถือต่อนักการเมืองของประเทศต่างๆใน Asean ในโลกด้วยก็ได้นะครับ สิงคโปร์เนี่ยนักการเมืองน่าเชื่อถือมากที่สุดในโลกเป็นที่หนึ่งของโลก
ค่ะ แชมป์อีกแล้ว
กาตาร์ ยู เอ อี นอร์เวย์ นิวซีแลนด์ สวีเดน ฟินแลนด์ รวันดา เนเธอร์แลนด์ ซาอุดิอาระเบีย หนึ่งถึงสิบ
รวันด้าติดด้วย
ติดครับติดครับประชาชนเชื่อถือในนักการเมืองไม่เกี่ยวกับประชาธิปไตยหรือไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นักการเมืองซื่อสัตย์สุจริตประชาชนเชื่อถือนะครับ
ของไทยล่ะคะ
ของไทยไม่ติดอันดับสิบของโลกอยู่แล้วนะครับ <laughs> ไทยเนี่ยดูดูต่อไปนะครับเอาดูเฉพาะใน Asean จะพบว่า ประชาชนเชื่อถือนักการเมืองสิงคโปร์มากที่สุดใน Asean คือที่หนึ่งตามมาด้วยบรูไนมาเลเซียลาว เวียดนามอินโดนีเซียเขมรพม่าฟิลิปปินส์ ไทยเป็นที่สิบของ
ไทย
Asean นักการเมืองไทยไม่ว่าจะฝ่ายไหนนะครับไม่น่าเชื่อถือมากที่สุดใน
อันดับสุดท้าย
Asean แล้วก็ไม่น่าเชื่อถือเป็นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดในบรรดาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดประเทศบนโลกมนุษย์การจ่ายเงินใต้โต๊ะ อันดับ หนึ่งถึงสิบ ของโลกนะครับนิวซีแลนด์ฟินแลนด์สิงคโปร์กาตาร์ ยู เอ อี นอร์เวย์ไอซ์แลนด์ลักเซมเบิร์กสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนเรียกว่าโปร่งใสที่สุดในโลกไม่มีการจ่ายเงินใต้โต๊ะนะครับ สิงคโปร์เป็นที่สามของโลก แล้วมาดูลำดับใน Asean เนี่ยสิงคโปร์ดีที่สุดคือมีน้อยที่สุดเป็นที่หนึ่งของ Asean ตามมาด้วยบรูไนมาเลเซียประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดของโลกเป็นที่สี่ของ Asean ลาวฟิลิปปินส์อินโดเวียดนามเขมรพม่า การใช้อินเทอร์เน็ตประเทศไทยเป็นอันดับที่ เก้าสิบเจ็ด ของโลกเป็นที่ หก ของ Asean สิงคโปร์เป็นที่ หนึ่ง มาเลเซีย สอง บรูไน สาม เวียดนาม สี่ ฟิลิปปินส์ ห้า ของ Asean นะครับแล้วก็สิงคโปร์เป็นที่ ยี่สิบเก้า ของโลกขีดความสามารถในการมีนวัตกรรมโทษทีนะครับ top สิบ หรืออันดับ หนึ่งถึงสิบ ของโลกก็สวิตเซอร์แลนด์ฟินแลนด์เยอรมันอิสราเอลสหรัฐญี่ปุ่นสวีเดนอังกฤษเนเธอร์แลนด์เบลเยียมมาถึง Asean มาเลเซียเป็นที่หนึ่งของ Asean ในการมีนวัตกรรม เป็นที่ สิบห้า ของโลกตามด้วยสิงคโปร์อินโดนีเซียลาวดีกว่าไทยในการคิดใช้มันสมองในการสร้างประดิษฐ์สินค้าหรือสิ่งใหม่ๆเป็นที่ สี่สิบหก ของโลกด้วยซ้ำไปลาวนะครับ
ค่ะ
ในบรรดา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บนโลกมนุษย์ฟิลิปปินส์ที่ สี่สิบแปด บรูไน หกสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าก็บรูไนก็เป็นที่ หก ของ Asean เขมรเป็นที่ เจ็ด ของ Asean เจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะ
ของโลกเวียดนาม แปด ประเทศไทยเป็นที่ แปดสิบเจ็ด ของของโลกและเป็นที่ เก้า ของ Asean และก็พม่าจบ
ค่ะ ค่ะข้อเสนอแนะค่ะอาจารย์
สุดท้าย ก็อย่างที่บอกนะครับ
มีไหมคะ
คือเราต้องปฏิวัติทุกสิ่งอย่างที่เราล้มเหลวในเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
คือเราเป็นสื่อมวลชนเราเสนอแนะก็คือให้รัฐบาลเนี่ย เอาจริงเอาจังกับงานวิจัยชิ้นนี้ เราจะมาบอกว่าฝรั่งทำผิดสัมภาษณ์คนโน้นคนนี้ไม่มาสัมภาษณ์หรอกไม่ได้นะครับเพราะว่า World Economic Forum เป็นที่ที่นายกยิ่งลักษณ์นายกอภิสิทธิ์นายกไทยทุกคนไปขึ้นเวที และกระบวนการวิจัยของเขาเนี่ยต้องเชื่อถือได้ เพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อถือ โลกเขาเชื่อถือแล้วเขามาลงทุนหรือไม่มาลงทุนเขามาคบหรือไม่มาคบก็เพราะเอกสารงานวิจัยชุดนี้แล้วก็มีทุกปี
ค่ะ
นะ
เอาละค่ะไม่ใช่แค่คำขู่เท่านั้นนะคะเป็นเรื่องที่จะต้องนำไปปฏิบัติกันอย่างจริงๆจังๆนะคะสำหรับรายงานของ World Economic Forum ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
สวัสดีครับ